สวัสดีครับวันนี้เรามากินโอ้กะจู๋กันนะครับผมกำลังเดินเข้าร้านนี่เดินเข้าร้านมาแล้ว มันมีของเล่นด้วยนะครับผมมาเล่นรอกินข้าวนะครับมีสไลเดอร์มีที่เล่นน้ำแล้วก็ที่ทำ กับข้าวนะครับเป็นของเล่น มีสไลเดอร์อันนี้สไลเดอร์ ก็ปีนแล้ว ปีนไป นี่แล้วเรามาลงสไลเดอร์กัน ฮิว ลงมาแล้วนะครับ เราก็มาปีนเชือกกัน แล้วเราก็มาเล่นน้ำผมเล่นน้ำอยู่ อันนี้มีของร้านนี้มีของเล่นด้วย นี่ผมมาทำกาแฟให้แม่กินนะครับ นี่แล้วก็มีที่ทำแซนด์วิชด้วย ใส่เครื่องทุกอย่าง <laughs> มาให้แม่กินอันนี้มันเป็น ผ้านะครับแล้วผมก็มาปั่นจักรยาน จักรยาน ขนมปังมากผมมาขี่สกูตเตอร์ดีกว่านี่มากินอาหารแล้ว มีชีสบอลกินยังไม่ถึงหนึ่งลูกอิ่มแล้วนะครับครึ่งลูกก็อิ่มแล้ว ชิ้นใหญ่มากชีสยืดเลยนะครับ นี่ดูชีสยืดเลย อร่อยมากเลยนะครับนี่มีน้ำส้มด้วย มีมีส้มด้วยนะครับแล้วผมก็หยิบส้มมากินนะครับ มีขนมปังกระเทียมด้วยขนมปังกระเทียมชิ้นใหญ่มากมีเฟรนช์ฟรายชิ้นใหญ่ เฟรนช์ฟรายเหมือนแอปเปิ้ลเลย ชีสบอลกินไม่หมดนะครับอิ่มสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย